ตามรอยหนังนาคบรรพ์ เปิดตำนานองค์พญานาคผู้มีเกล็ดเป็นเพชร นาคราชแห่งภาคตะวันออก จากแรงบันดาลใจที่นำมาสู่การปรากฏกายแบบมีชีวิตครั้งแรกในภาพยนตร์นาคบรรพ์ขององค์พญาเพชรภัทรนาคราช ที่นี่คือวัดว่าเอน อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ตามนิมิตของหลวงปู่ดามัน พญาเพชรภัทรนาคราชได้มาบอกว่าในอดีตที่นี่คือวังนาคา และเนินเขาแห่งนี้คือพระวรกายของพระองค์ ส่วนหินขนาดใหญ่ที่เรียงรายขึ้นมาบนยอดเขา มีความยาวกว่า 100 เมตรนี้ คือครีบหลังขององค์พญานาค แต่เดิมด้านหน้านั้นเคยมีเศียร แต่ได้ทรุดโทรมจมหายลงไปในพื้นดิน หลวงปู่ดามันจึงได้มาบุกเบิกสร้างพระเศียรให้ เพื่อให้พระวรกายสมบูรณ์ครบถ้วน และปัจจุบันเป็นที่ให้สาธุชนที่เคารพได้มาบูชา โดยเชื่อกันว่าเกล็ดแก้วของพระองค์จะช่วยปกป้องคุ้มครองให้พ้นจากภัยอันตราย